เรื่องย่อละคร แสนรัก คุณนายเหมยตรงพาณิชย์ รักและเป็นห่วงลูกชายทั้งสามคน ซึ่งได้แก่ รัก ระวี และรณกรมาก หวังจะหาลูกสะใภ้ดีๆ เมื่อทั้งสามเรียนจบ แต่รักกลับแอบไปเที่ยวซ่องตามคำชักชวนของเฉินลูกติดของเถ้าแก่จิวผู้เป็นพ่อจากเมืองจีน จนทำให้รักติดโรคจนไม่ได้ไปสอบ เป็นเหตุให้ต้องเรียนซ้ำชั้น แถมรักยังไปทำจันแรมท้องและไม่ยอมรับผิดชอบ จนพ่อของจันแรมโกรธมาก จึงไปป่าวประกาศความเลวของรักที่โรงเรียนในกรุงเทพ ทำให้รักถูกไล่ออกทันที ในขณะที่ระวีพบรักกับราณี หลานสาวคนเดียวของคุณพิสมัย ศัตรูตัวฉกาจของคุณนายเหมย ทั้งสองปลูกต้นรักขึ้นมาอย่างยากลำบาก ระวีต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก จนคุณพิสมัยใจอ่อนยอมให้คบกับหลานสาว ซึ่งอุปสรรคเดียวที่ระวีต้องผ่านให้ได้คือ เปิดเผยให้คุณนายเหมยรู้เรื่องคนรักของเขา รักต้องรับจันแรมมาเป็นเมียแบบไม่เต็มใจ คุณนายเหมยจึงจัดการปัญหาทั้งหมด โดยการส่งลูกชายทั้งสามไปเรียนที่เมืองนอก ราณีก็ตามไปเรียนพร้อมกับระวี ทั้งสองแอบคบกันต่อ โดยไม่รู้ว่ารณกรเองก็แอบรักราณีด้วย เกิดเรื่องที่บ้านตรงพาณิชย์อีกครั้ง เมื่อคุณนายเหมยพยายามจะให้จันแรมกินสมุนไพรเพื่อให้แท้งกลับพลาดกลายเป็นหงหยก เมียของเฉินกินแทน ทำให้หงหยกแท้งและไม่สามารถมีลูกได้อีกตลอดชีวิต ส่วนจันแรมเมื่อคลอดลูกออกมาแล้ว ลูกเสียชีวิต ความเสียใจทำให้จันแรมสติหลุด มีอาการเพี้ยนๆ ผ่านไป 4 ปี รักเรียนจบและกลับมาเมืองไทย ระวีแอบคบหากับราณีอย่างเปิดเผย ทำให้รณกรเสียใจมาก ถึงขนาดยอมทิ้งการเรียนและกลับไทยมาพร้อมกับรัก คุณนายเหมยรีบจัดงานแต่งงานให้รักกับดวงพร และหวังให้รักดูแลโรงแรมแทนเฉิน ที่ตอนนี้กำลังมีบทบาทสำคัญอยู่ในโรงแรม แต่รักกลับบริหารงานผิดพลาดจนขาดทุนมหาศาล คุณนายเหมยต้องเรียกระวีกลับมาค้านอำนาจเฉินแทน ระวีได้โอกาสยื่นเงื่อนไขว่าเขาจะทำตามที่คุณนายเหมยขอทุกอย่าง หากคุณนายเหมยยอมรับหญิงสาวที่เขากำลังคบหาอยู่ คุณนายเหมยจำใจตกลง แต่เมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือ ราณี คุณนายเหมยพยายามขัดขวาง แต่ยิ่งทำก็ยิ่งกลายเป็นเรื่อง เพราะราณีไม่ใช่ผู้หญิงติ๋มๆเหมือนสะใภ้คนก่อน ราณีโต้ตอบคุณนายเหมยแบบสาวหัวนอกสมัยใหม่ ทำให้คุณนายเหมยยิ่งเกลียดราณีหนักเข้าไปอีก เมื่อราณีเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ทำให้รณกรยิ่งเสียใจหนัก จนไปคว้าโฉมฉวี นักร้องจากบาร์มาเป็นสะใภ้แบบไม่ตั้งใจ เมื่อสะใภ้สี่แบบเข้ามาอยู่ในบ้าน ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน แถมรักและรณกรยังสร้างเรื่องให้ต้องตามล้างตามเช็ดไม่ไหว เถ้าแก่จิวที่มีโรครุมเร้ามาหลายปีจึงเสียชีวิต โดยก่อนตายเถ้าแก่จิวเขียนพินัยกรรมยกกิจการที่มีทั้งหมดให้ระวีช่วยดูแลเพียงคนเดียว เพราะต้องการให้ระวีช่วยรักษาดูแลทรัพย์สมบัติที่มีไว้ก่อน เถ้าแก่จิวเชื่อว่าระวีจะแบ่งปันทุกคนอย่างเท่าเทียม ในยามที่รัก รณกรและเฉินมีความสามารถในการดูแลและสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน รักโกรธมากหลังเปิดพินัยกรรม ถึงขนาดแยกตัวไปอยู่กรุงเทพและเปิดร้านเพชร เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขาเองก็เก่งไม่แพ้น้องชาย รณกรก็เบนเข็มไปเล่นการเมือง ในขณะที่เฉินเอาเงินที่เคยยักยอกเอาไว้ไปสร้างโรงแรมใหม่ และเปิดเป็นคู่แข่งกับโรงแรมของคุณนายเหมยซะเลย พินัยกรรมของเถ้าแก่จิ๋วได้เปิดฉากสร้างความสั่นคลอนของคนในครอบครัวตรงพาณิชย์เสียแล้ว ลำพังคุณนายเหมยเพียงคนเดียวจะดึงสายสัมพันธ์พี่น้องให้กลับมาดีได้ดังเดิมหรือไม่ ท่ามกลางแก่งแย่งชิงดีของเหล่าสะใภ้คุณนายเหมยและราณีจะลงเอยแบบใด ต้องติดตามชมในละครแสนรักทางช่อง 3